สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ
แป้นมันคันเอาไม้จิกแล้วเฮ็ด
ปู่มาแต่เช้านะคะ
ตัวข้างนี่เอาไม้ดู
ไม่
ไม้ดูใส่เลาะแปะ
เอาไม่รู้เลยเว้ยนั่ง
เออ
บอก
มันจังคักสิ
ไม่ชี้ใส่ทางนี้ก็ได้บ่เคยใส่บ่
แนวพิง
บ่ได้เอาเหล็กกะ
ที่ได้ปูนี่สองแผ่นแล้วก็มาเฮ็ดนี่แหละเพราะหาตะปูแจกดอก
แต่เขาเหล็กเขาไม่บ่พอวะเขาไม่บ่พอเขาเหล็กใส่ตัวนี้ ก็มันปูบ่พอ ก็มันพอก็เอาไม้ใส่ก็ได้
มัน ช่องละสองแผ่น บ่สองแผ่นกวนละมั้งสามแผ่นพอแล้ว
แป้นเบิดแล้วมีแต่แป้นพื้นนี่แหละไม้จิกแล้วบัดนี้
เป็นจังว่าแล้วก็จะเอาใส่เท้ามันก็บ่ซื้อเหล็กมาเฮ็ด แต่เหล็กรุ่นนี้มาเฮ็ดอีกเนี่ย มันบ่พอก็บ่หลายขึ้นตัว ไม่บ่พอ
ว่าอยากให้เฮ็ดเอามาพิงนี่แหละเพิ่นให้พิง
มันก็ต้องพิงแหละเว้ยเนาะบ่พิงเพิ่นก็ลอดออกพุ่นแล้ว <laughs> เว้าไป
แต่มันเปลี่ยนใส่แผ่นหนึ่งเนาะสอง
ตอนนี้มันเป็นตามแผ่นไปแล้วมันใหม่บนแม่นใหม่หนาใหญ่เนาะ
แม่นเลยเว้ยบ่ใส่ละมันห่างมันสี่ มันห่าง ประมาณ
ประมาณสองแผ่นกลัวเนี่ยแหละ
เส้น สิบเส้น
ตามแผ่น
สามเส้นสี่เส้นห้าเส้นระว่างได้เป็น
สามแผ่นพอดี
ไม่ไปเอาเรื่องไม้ไข่สิริลืมเจ้า ก็ฝากมาเมื่อวานผู้ไปผูกไม้ว่ะ
ของฮัสลี
เออเอาไปพันพอพันก็เจ้าส่งมาให้เอาไปให้ภาษาเลยครับว่าเอา
ไข่มัน <laughs>
ลงรถเพื่อเอาให้อีเบะ อีเบะ
เอามาไว้ในสระนี่แหละค่ะ
ไปเนี่ยพยายามมันตายแล้วเอาไปปล่อยไปเลยเลย คุณคุด
ยามนั้นนั้น เดี๋ยวนี้มันบ่ตายแล้วปล่อยลายแล้วอยู่ในนี่ก็ได้
เบิ่งมันมันน้ำจนเหล่แล้วมันจะไปอยู่น้ำโย
แต่ว่ายามแล้งมันแห้ง
<laughs>
คะนี่ตายเบิ่ง
น้ำบ่ น้ำบ่อันนั้น
น้ำจนเหล่แล้วผมว่า
แล่ใบอันยูคาเลย
มันก็ตายไปสิมันไปโยคะมันไม่โยคะมันแก่เลย
กลับแล้วนะคะปู่มาแต่เช้านะ ช่างยังไม่ขึ้นมานะก็ประมาณสองโมงนะช่าง อีเบะไปวัดบ่พ่อ
ไปแล้วจักล่างบ่ล่างหน้าก็ได้
<laughs>
อันใดก็
จักล่างบ่ล่างหน้าหลายเห็นไปตั้งแต่เช้าพุ่นที่เขาลง
โทน
ไปแล้ว
โอ้
ไปแรก
ย
มือเมาม่วงบ่พกเหล้าบ่นั่งเหล้าแล้วเราจะไปมาแล้วหาย
<laughs>
แต่ว่าเราก็ต่อพ่วงอยู่ โอ้เหล่มาอีกโอ้ยเล่นเลย
ไม่
มันได้เตรียมให้เนาะ
ตกอยู่เรื่อย
เมื่อวานเลยพามาพาผลมา
บ่เชื่อมจังได เพิ่นว่าสิได้เช็คอีกอยู่
อะไรก็
เหล็ก กลับแล้วนะคะ ตาก็จะหากินข้าวเช้าแล้วพี่น้องนะ ผมไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะวันนี้ <laughs> ลุงเสือไปดูหลานนะ ไปดูน้องน้ำมนต์นะคะกำลังแต่งตัวนะคะวันนี้วันศุกร์นะก็จะใส่เสื้อลายนะคะ ไปดูหลานนะคะกลัวหลานไม่ทันโรงเรียนนะคะ
อายุจะโตแล้ว
บ่แต่งตัวแล้ว <laughs> บ่นั่นดอกบ่สวยดอกโรงเรียนบ้านเฮานะหมู่เขายังยางเลาะยังบ่ทันฮอดสองโมงดอก อีก ยี่สิบนาที กำลังแต่งตัวนะคะ
จะขอเงินสักห้าสิบห้าบาทได้ไหมครับ
เอาไปทำอะไร
เอาไป รวมค่า เขาจะทำอาหารกันนะครับ
โอ้เออกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยเอา
เราไปเอาของมัน
หืม จะเอาของใส่บัดนี้
จานครับจานกับถ้วย
เฮ็ดอาหารกลางวัน
อืม <laughs> ขอเงิน ขอเงินห้าสิบห้าบาทนะคะเดี๋ยวป้าเบิ่งก่อนว่าครบบ่ เดี๋ยวไปหาเงินให้น้ำมนต์ก่อนนะคะ เอาอะไรมั่ง ฮะ เอาอะไรมั่ง
จานสองถ้วยสี่
เอาไปเอาไปถ้วยพลาสติกนี่เอาถ้วยตัวนี้เดี๋ยวมันค่อยไม่แตก เดี๋ยวป้าเอาให้ ถ้วยสี่ใช่ไหม
ครับ หมดแล้วจะเอาไปตัวไหนก็จะเอา
ไปกินข้าวไปเดี๋ยวป้าหาให้เอาอะไรบ้าง
จานสองแล้วก็ถ้วยสี่
แค่นั้นใช่ไหม เตรียมถ้วยให้ น้องน้ำมนต์นะคะ ก็ถ้วยสี่นะคะจานอีก สองเนาะแล้วก็มีกับเงินอีกนะคะเดี๋ยว เตรียมก่อนนะ ถ้วยสี่ใบจานสองใบนะได้แล้วนะเดี๋ยวไปเอาเงินนะคะ เอาเงินให้น้ำมนต์ก่อนนะคะ อ่ะ ได้แล้ว อันนี้ถ้วยกับจาน กับเงินอีกเท่าไหร่
สี่ห้าบาทครับ
สี่สิบห้า
ห้าสิบห้าบาทครับ
โอ้ห้าสิบห้า แล้วเงินซื้อขนมได้ยัง
ทำได้ครับ
ไข่น้ำนะคะ ไม่ได้กินหลายวันแล้ว กินเยอะๆพี่โอมปิดเทอมแล้วน้ำมนต์ปิดเทอมวันไหน
งานกับที่หน้าครับ
อาทิตย์หน้า พี่โอมปิดแล้ว สิบห้าวันใช่ไหมเทอมนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ